สับนะคะทุกคน เราจะทำทอดมันกุ้งนะคะ น้ำมันหอยนะคะผงปรุงรส น้ำตาล ซอสปรุงรสนะคะทุกคน ซีอิ๊วขาว ผักชีสับนะคะ ให้มันหอม พริกไทย ถ้าใครไม่กินผักก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ทุกคน แป้งทอดกรอบนะคะทุกคน นี้เข้ากันเสร็จแล้ว เตรียม เกล็ดขนมปังนะคะทุกคน เกล็ดขนมปัง ทอดมันกุ้งนะคะทุกคน ใหญ่เล็กผสมผสานกันไป ถ้าอยากให้มันเป็นรูเราก็เอานี้ทิ่มไปนะคะทุกคน เอาตะเกียบนะคะทิ่มเข้าไป ใช้ตะเกียบทิ่มทิ่มไปเขาก็เป็นรูแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะทอดกันนะคะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็จะเอาทอดมันกุ้งลงไปเลย กะเอานะคะไฟกลางนะคะทุกคน แรงไปก็เดี๋ยวไหม้ ทำง่ายค่ะทุกคนลองไปทำดูกันนะคะทุกคน เด็กๆน่าจะชอบนะคะเมนูนี้ ใหญ่ก็กินได้เด็กก็กินดีนะคะทุกคน เมนูนี้เนาะ ขึ้นมาเนาะ ตาน่าทานไหมคะทุกคน